สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจะหิวข้าวทุกคนเลย เย็นละ อันนี้ก็ข้าวกล้องค่ะนะทุกคนข้าวกล้อง ส่วนนี้ก็ น้ำพริกปลาร้าที่จอยทำแล้วก็มีผัก มีผัก บวบจ้ะ คอแจ็ค กระเจี๊ยบ บางคนเขาเรียกซูกินี่นะแถบยุโรป แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็ไอ้นี่จ้ะ ผักขมอันนี้จอยยังไม่เคยกินสักทีนะนี่ นี่ผักอันเนี้ยจอยยังไม่เคยกินสักทีผักขม เห็นเขาบอกมันอร่อยดีอะจ้ะทุกคนนะ จอยก็เลยซื้อมากิน เพราะช่วงนี้ก็จะกินแต่ อาหารที่มีประโยชน์หน่อยจ้ะ บางช่วงบางคราวเนาะแล้วก็มีไข่ต้มด้วย ไข่ต้มนี่ขาดไม่ได้เลยจ้ะ จอยต้องเอาไข่ต้มแบบว่าเป็นยางมะตูมนะเพื่อนๆนะ เพราะว่า กินไข่ต้มแบบว่าสุกเต็มที่แล้วมันมันฝืดคอ นี่ ทำเอาไว้ ตั้งแต่ปีที่แล้ว พริกในสวนจอยเองนี่แหละที่จอยทำแล้วก็ปลาที่จอยไปหาตามทะเล ไม่ใช่อะไรหรอก ตอนนี้ก็อุ้ยมันเย็นแล้วทุกคน ตอนนี้ จะสี่โมงครึ่งแล้วจ้ะ นี่อุ้ย ร้อนไปเลยลวกปากหรือเปล่า อืม กินแบบบ้านๆ อร่อย ซื้อกระเจี๊ยบมาจากตลาดลีดจ้ะ market อะจ้ะ อย่างที่จอยถ่ายในคลิปให้ดูนั่นแหละ ซื้อพริกหยวกเอาไว้ ซื้อพริกหยวกเอาไว้ที่ไหน ซื้อพริกหยวกมาสามแพ็คก็ ขายน้องน้องเพนถุงหนึ่ง จอยเก็บเอาไว้สองถุง ก็จอยก็จะทำหมูผัด หมูผัดขิงให้เพนดี้ แซ่บ เห็นอย่างเงี้ย จอยนี่กินแตงกวาไม่ได้นะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเป็นกรดไหลย้อนกินแตงกวาแล้วจอยรู้สึกว่าจอยอะ กำเริบเอ้กรดไหลย้อนอะกำเริบ ต้องกิน อย่างอื่นแทน เราจะรู้อยู่เนาะว่าผักอันไหนที่ว่ากินแล้วทำให้โรคเราอะมันกำเริบขึ้นใช่ไหมล่ะ เพียนดีก็กลับไปหาหมอ เอายาฆ่าเชื้อมากินอีกปอดเอ้ปอดปอดนี่ปอบจะมาปอบอะไรเนาะปอบนั่งอยู่เนี่ยกินข้าวอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าปอดบวมยังไม่หายจ้ะทุกคนนะ นิวโมเนียอะไรของเขานั่นแหละ แซ่บ เนี่ยผักอันนี้พี่ทรายบอกว่าอร่อย ยังไม่เคยกินสักทีจอยอ่ะ อืม แซ่บอยู่นะเพื่อนๆออกหวานๆคล้ายๆแบบผักปังบ้านเราอ่ะผักปังผักขมอ่ะ อืม อร่อยดีอยู่ เอาไหม นี่ มาเด้อทุกคน เอานี่ราดเผ็ดนี่เนี่ย จะกินอย่างเงี้ย อือหือ อืม อร่อย กระเจี๊ยบเขาบอกว่ามีประโยชน์มากมาย มันก็มีประโยชน์ทุกอย่างแหละผักเนาะ อืม มาจ้ะ เราจะเล่าเรื่องฝันให้ฟัง จอยแก้ฝันละ จอยแก้ความฝันละเมื่อเช้า จอยฝันว่า ลูกสาวอะ น้องน้องแอนอะ ทำไมไปเที่ยวกับแฟนทำไมกลับมาคนเดียวทำไมกลับเร็วแล้วก็เหมือนกับน้องเขาร้องไห้ในความฝันอะ จอยบอกอ้าวกลับมาเร็วจัง เลยเธอไปเที่ยวน้องแอนบอกว่าฉันกลับมาแล้ว จอยได้ถามว่าเอาแล้วแฟนเธอไปไหน ทำไมเขาไม่กลับมาด้วย นางบอกก็เลิกกันแล้วเอาเลิกกันในวันเกิดของเธอที่เธอเขาพาเธอไปเที่ยวเหรอในความฝันเนาะเขาบอกว่าใช่ ทำไมสาเหตุเป็นเพราะอะไรถึงเลิกกันในความฝันนะซักลูกเด้ นางบอกว่า เขาบอกว่าแฟนน่ะเป็นเกย์อืม ชอบผู้ชาย เพิ่งรู้ตัวเองว่าชอบผู้ชายในความฝันว่านางเล่าให้ฟังว่าแฟนบอกนาง นางก็เลยบอกว่า แล้วทำไมเขาถึงมาเอาฉันเป็นปีอย่างเงี้ยอยู่กับฉันได้เป็นปี ทีนี้ในความฝันน้องแอนบอกว่าน้องแอนถามแฟนอย่างเงี้ย ถ้าเธอชอบผู้ชายทำไมเธอถึงมาอยู่กับฉันได้เป็นปี ก็ก็เอาได้ทั้งหญิงเชื้อชายในความฝัน <laughs> ความฝันอ่ะอืม เอาได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายความฝัน ทีนี้ จอยก็สะดุ้งตื่นเหมือนเพื่อน ไปดูที่ห้องลูกก็ลูกยังไม่กลับมาเนาะ แฟนน้องแอนพาไปเที่ยว แถวเล็กดิสทริกอะ จองโรงแรมสามวัน สามวันสามคืนมั้งสปุงสปาอะไรเงี้ย ก็เลยไปเที่ยวกัน มาเด้อ อืม บวบ ใหญ่มาก อืม แซ่บ ข้าวหมดเป็นหม้อ แต่ว่าจอยก็ตักมาแค่นี้ ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าข้าวจอยอ่ะ อือ อร่อย บางท่านเขาบอกทำไมไม่หั่นกินดีๆอย่างเงี้ยนะ หั่นกินดีๆคนเขาไม่ค่อยชอบดูจ้ะ เขาชอบดูอะไรแบบอย่างเงี้ย <laughs> ทำคลิปดีๆเขาไม่ค่อยชอบดูเขาชอบดูคลิปอะไรแบบประหลาดประหลาด การกินอ่ะอืมอันนี้ก็ไม่ตลาดไม่ประหลาดนะก็กินปกติเนาะ อืม อืม น้ำพริกนี่จะใส่ใส่แช่ช่องแข็งเอาไว้นะ มันถึงอยู่ได้นานทุกคนทำเสร็จก็แบ่ง แบ่งใส่ถุงเก็บใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้ อืม มันหวานมากซื้อมาสามลูก สองปอนด์ห้าสิบ ในสวนจอยอะจอยปลูกนะทุกคนไม่ใช่ว่าจอยไม่ปลูกนะจอยปลูก แต่ว่าจอยไม่ทันตัวทาก ทากกินหมด เสร็จตัวทาก จอยนี่ จะเอา คะน้าไปลงอีกแล้วก็จะเอาไอ้นี่ผักชีไปลงอยู่เพื่อนๆแล้วก็ ว่าจะเอาหอมไปลงด้วยหอมหอมแดงเนี่ยแหละหอมหอมแขกที่เนี่ยแหละ เราจะเอาไปลงเพราะว่าจอยชอบกินต้นหอมชอบกินผักชีชอบกินพวกคะน้าจ้ะ อร่อย กินมันซะ มาเด้อทุกคนโทษทีนั่งกินไม่ค่อยได้คุยอะไร อืม หวาน หวานกรอบ อีกคำหนึ่ง อืม อร่อยมากทุกคน ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ บาย